สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักนะให้กับชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมก็มีชาวเมถุนกุมตุลค่ะ อดีตอนาคตปัจจุบันของชาวธาตุลม ตอนนี้คุณเป็นยังไงกันบ้างคะ ได้เจอสถานการณ์เหตุการณ์อะไรกันบ้าง ใครที่กำลังทุกข์ใจไม่สบายใจในเรื่องของความรักนะคะ ก็ขอให้อดทนไปก่อนเนาะเพราะอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เอาเปิดไพ่ไว้รอเลยนะ เพราะว่ายังไงแล้ว ก็อ่านไปตามไพ่นะคะ ชาวธาตุลมเมถุนกุมตุล เวลาเกิดของคุณผูกดวงมานะคะ อืม เดี๋ยวขอขยับ อ่า มา เรามาดูกัน ตัวคุณช่วงนี้เป็นยังไง มันมีเรื่องราวทำให้คุณปวดเศียรเวียนเกล้า คนที่ห่างไกลกันนะคะ คนที่ห่างไกลกันตอนนี้มันได้หยุดพูด หยุดคุย หยุดติดต่อสื่อสารกันสักพักหนึ่ง แล้วตัวคุณเองก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่า The Emperor คือการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว คุยกันดูแลกันแบบเพื่อนเขาเขาคนนั้น เพราะว่าบางครั้งสิ่งที่อยู่ในใจของคุณมันมีเรื่องราวมากมาย คุณมองแล้วแหละว่าเขาเข้ามาเป็นคู่ บางทีบางคนอาจจะ plan ที่จะแต่งงาน plan ที่จะเหมือนกับมีเหตุการณ์เข้ามาให้ต้องได้เผชิญ อาจจะมีการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ตกลงกัน แต่งงานมั่นหมายก็ได้นะคะ ชาวธาตุลม หรือตัวคุณเองมีความคิดก็ได้ค่ะว่าอยากจะมีครอบครัว อยากจะมีคู่ อยากจะนู่นนี่นั่น อืม แล้วมันมีเรื่องการแบกรับภาระนะ แบกรับภาระอะไรล่ะ บางคนมีลูกด้วยกัน มีลูกติด หรือบางคนมีค่าใช้จ่ายร่วมกันที่จะต้องเคลียร์ ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ที่จะต้องดีลกันนะคะ มันแบกรับภาระตรงนั้น หรือความความอึดอัดในใจของคุณก็ได้ที่คุณแบกรับภาระตรงนั้นอยู่ อาจจะมีการคิดก็ได้นะคะว่า เอ่อ คนรักเก่าของเขาเข้ามาป้วนเปี้ยนในความสัมพันธ์ไหม หรือภาระลูกหลาน หรือภาระการงานการเงินที่ ที่ยังเป็นหนี้เป็นสินกันอยู่นะคะ มันมองแล้วมีคนอื่นหลายๆคนจับจ้องดูความเหมาะสมว่าระหว่างคุณกับเขามีความเหมาะสมกันไหม อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเคยแต่งงานกัน มีหน้ามีตาในทางสังคม หรือต่างคนต่างมีหน้าที่การงานที่ดี อืม การที่คุณจะคบใครสักคนเนี่ยมันก็ต้องให้สมศักดิ์ศรีตัวคุณด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นฐานะทางด้านการงานการเงินของฝ่ายตรงข้ามของคุณดี บางทีคุณอาจจะ มีสถานะที่ด้อยกว่าเขา อะไรอย่างนี้ก็ได้เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องคู่ บางคนนะเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมีลูกติดมีพันธะอะไรผูกพันมา สังคมมองว่ามันไม่เหมาะสมกันไหม อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดในใจคุณมีความรักให้เขามันมีการพูดคุยตกลงต่อรองแล้วก็มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะ เหมือนใจดีสู้เสือเนาะพยายามประคับประคองรู้ว่าจะต้องแก้สถานการณ์จะต้อง พลิกผันสถานการณ์ให้เป็นยังไงบางทีคุณสับสนในใจมากไม่รู้จะทำยังไงนะคะชาวธาตุลม ปัญหาที่เข้ามาแต่ไม่ต้องกลัวค่ะ ทุกอย่างมีปัญหา เดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายของมันเองคุณคอยให้เวลาเป็นการตัดสินใจนะคะเพราะว่าการเวลาเนี่ยยิ่งเราช้ามากเท่าไหร่ ความกระจ่างแจ้งมันก็ยิ่งจะออกมาเหมือนหมอกควันที่มันกำลังมีไฟ คือมันสุมควันอยู่ตรงนั้นอยู่เมื่อไหร่ก็ตามที่ ควันตรงนั้นมันจางหายไปนะคะ ทุกอย่างมันก็จะแจ่มแจ้งมันจะมี คำตอบของมันอยู่ในตัว มันมีความลุ่มหลงมัวเมา มีการหลง มีการคิด นะคะมีสิบแปดบวกนะคะ The Devil ความไม่ชัดเจนความ เขาไม่ชัดเจนกับคุณหรือเขาต้องการเข้ามาคบคุณเพราะเรื่องสิบแปดบวกเรื่องเซ็ก หรือคุณกับเขาห่างกันไกลกันเรื่องเซ็กตรงนี้เป็นปัญหาทำให้ ทำให้แบบว่าอืม มันไม่สมดุลกันตรงนี้หรือเปล่าเพราะความเป็นคู่ความเป็น คู่อ่ะอืมมันเหมือนกับว่า มันต้องมีเรื่องเซ็กเข้ามาที่จะทำให้เป็นส่วนประกอบของคู่ของการมีคู่ถ้าการไม่มีเซ็กตรงนี้หลายคนมีปัญหานะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าอยู่คนเดียวได้ก็อยู่ไม่ต้องการคู่ไงคะไม่ต้องการเซ็กจากใครก็ก็ไม่ต้องการแต่ถ้าใครที่ต้องการมีคู่คือก็ต้องการมีเซ็กอะจะมีไหมจะมีใครในโลกนี้ไหมที่เป็นคู่กันแล้วไม่มีเซ็กกันแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอันนั้นก็คงจะเป็นเพราะว่าเป็นวัยทองกันทั้งคู่อายุเยอะแล้วประมาณนี้แต่ถ้าใครที่ยังอายุน้อยๆอยู่เรื่องเซ็กสำคัญกับการเป็นคู่มากนะคะ ใครที่มองว่า เซ็กไม่มีประโยชน์ไม่มีความสำคัญกับฉันคุณเตรียมตัวเป็นโสดไปตลอดเลยค่ะ นะคะ คือบางทีมันมีตัวเลือกเข้ามามีคนเข้ามาหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่มากกว่าสองคนน่ะ มันมีอาจจะมีซ้ายด้วยขวาด้วยความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะเป็นญาติพ่อแม่พี่น้องคุณก็ด้วยก็ได้นะคะที่มาดึงมาถ่วงความสมดุลตรงนั้นแต่คุณก็ยังทุกข์ใจอยู่ อาจจะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาด้วยนะคะ คุณอาจจะไปดึงมือที่สามเข้ามา หรือมีมือที่สามเข้ามาแทรกแซงระหว่างเรื่องความรักของคุณก็ได้ มือที่สามที่หมายถึงนี้นะคะ ถ้าเป็นคนอื่นๆ เป็นผู้หญิงอื่น เป็นผู้ชายอื่น อันนี้ก็เรียกมือที่สาม แต่ว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ทำให้คุณสองคนอึดอัด อันนี้ก็เรียกมือที่สามเหมือนกัน แต่เป็นมือที่สามที่เข้ามาป่วนให้ชีวิตคุณ ลำบากมากขึ้นนะคะ ถ้าเป็นมือที่สาม ถ้าเป็นชายหญิงมีเซ็กกันเข้ามาเป็นมือที่สาม อันนี้ก็จะลำบากอีกอย่างหนึ่ง นะคะ แล้วก็ มันต้องจบอะค่ะ มันจบเรื่องนี้แล้วเหมือนกับมาง้อกัน มันก็มาคอย คอยดิว คอยเคลียร์ คอยปรับความเข้าใจ แต่เขาก็ยังมาปรับความเข้าใจกับคุณแบบไม่เต็มร้อยนะ ยังมีหน้ากากเข้ามา ยังมีอะไรปกปิด ยังมีอะไรหลายอย่างที่คุณ ที่คุณไม่รู้ มีหลายๆอย่างที่คุณอยากจะรู้นะคะ กับคนคนนี้ แล้วเขาก็บอกอะไรไม่จริง มันเหมือนมี คนเจ้าเล่ห์เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ อืม มา เดี๋ยวเรามาดูไพ่ของเขากันดีกว่า ว่าตัวของเขานั้นอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะ คุณเองอาจจะเดาทางไม่ถูกก็ได้ ว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไร เอาไพ่สำรับนี้ดีกว่าค่ะ หลายคู่หลายคนนะมีปัญหากัน คุณต้องใช้เขาเรียกว่าอะไร ต้องให้เวลากันและกันในการตัดสินใจ คุณอาจจะเป็นคนใจร้อน เขาอาจจะเป็นคนใจร้อน เวลามีปัญหากันใช้อารมณ์ตัดสินใจกันอะ ปัญหาตรงนั้นมันไม่ได้แก้ค่ะ มันก็แค่ทำให้ ปัญหาตรงนั้น <coughs> บานปลายไปด้วยซ้ำ ถ้าใช้อารมณ์มันไม่ได้ใช้สมองนะคะ อืม ก่อนจะแก้ปัญหาก็ลองมาตั้งสติกันก่อนนะคะ ทั้งสองคนเลยมาตั้งสติกันก่อน อาจจะห่างกันไปสักพักก่อนก็ได้ เพื่อที่จะเคลียร์อารมณ์ตัวเองว่าถ้าไม่มีเขาอยู่จริงๆ คุณรู้สึกอย่างนั้นจริงหรือเปล่า นะ มาไพ่ไพ่ของคู่ของคุณ เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาถูกแทงข้างหลัง ถูกแทงข้างหลังจากอะไร เขาเจ็บปวดอยู่ แต่ตัวเขาเองก็ต้องเข้มแข็ง เพราะว่าคุณทั้งสองคนแบบต่างคนต่างก็ไม่ยอมกัน ปัญหาที่มีตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณจะต้องกลับมาแก้ไขกัน ถึงแม้ว่ามันจะเรื่องเป็นเรื่องของมือที่สามนะคะ เขาก็อยากจะบอกว่า เอ่อ ขอพักไว้ก่อน นะคะ ปัญหาขอพักไว้ก่อน แล้วปล่อยให้เวลามันผ่านไปสักพักนึง เขามองว่าคุณเก่งนะ คุณเป็นคนเก่ง คุณต้อง คือคุณเป็น คนที่เก่ง สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ คุณอาจจะไปโฟกัสเขานะคะ เขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องการเงินการทอง หรือเขาต้องการความยุติธรรมในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันไม่ มัน มันต้องการความยุติธรรม อาจจะเป็นไปได้ว่าบางคนบางคู่กำลังมีปัญหากันอยู่อ่ะ คุณ เหมือนกับ คุณกับเขาอ่ะ มันมีผู้ใดผู้หนึ่งเป็นผู้ให้มากเกินไป ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นผู้รับมากเกินไป ส่วนตัวคุณเองนะ คุณชาวธาตุลม คุณรู้สึกว่า อืม เขารู้สึกว่าคุณอะ เหมือนกับว่า อยากจะให้เขาทำ ในสิ่งที่คุณต้องการ เขามองว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเลยนะคะ คุณมั่นใจในตัวเองมากไปไหม คุณช่วยลดละอีโก้คุณลงมาหน่อยได้ไหม เพื่อมารองรับปัญหาที่เกิดขึ้น เราจะแก้ปัญหาตรงนี้ไปด้วยกันได้ไหม เขาบอกตรงนี้ แต่คุณมองปัญหาตรงนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องวุ่นวายนะคะ เขามองว่าบางทีอ่ะ คุณเอง ไม่ได้ช่วยให้เขาคลี่คลายปัญหาตรงนั้น คุณกลับหันหลังให้เขาเลยหรือเปล่า ทะเลาะเบาะแว้งกันน่ะ คือเหมือนกับ คุณ เหมือนกับคุณน่ะ อืม เขาเรียกอะไร ไม่ฟัง นะคะ ไม่ฟังเขา หรือว่าอาจจะสลับกันก็ได้ มันมีความอึดอัดอยู่ในความสัมพันธ์ มันมีคนที่ คือบางทีอ่ะ ถ้าเขาเป็นผู้ให้สำหรับคุณมากเกินไปอ่ะ เขารู้สึกเหนื่อยอะค่ะ เหนื่อยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะว่า ความวุ่นวายกับคนรอบข้างมันเยอะเกิน มันเยอะเกิน มันรับรู้กันเยอะมากเกินไป เขาอยากจะให้ปัญหาตรงเนี้ย คือความยุติธรรมมาเห็นไหม ความยุติธรรมมาทั้งสองใบเลย มันไม่มีความยุติธรรม ไม่รู้ว่าใคร อาจจะเป็นคุณก็ได้ชาวธาตุลมที่คุณอยากได้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือตัวเขาก็ได้ เพราะ เขาเรียกว่า อืม คุณกำลังคิด คุณใช้เหตุผลกับอารมณ์ นะคะ มาปนกัน เหตุผลมันมีตรรกะหลายๆอย่าง ความเหมาะสม ความเท่าเทียม การเงิน การทอง หนี้สิน อืม บางทีคุณอาจจะมีหนี้สิน กับเขา ที่จะต้องแบ่งกัน จ่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีคุณอาจจะโยนภาระตรงนี้ไปให้เขานะคะ หรือตัวคุณเองให้ใจเขามากเกินไป แต่สิ่งที่ได้รับมา เขามองว่ามันไม่คุ้มอ่ะ มันไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เสียไป เขามองอยู่ตรงนี้ ความยุติธรรมในความรักบางครั้ง ผู้ให้มากเกินไปให้จน เขาเรียกอะไร ให้จนไม่รู้จะให้อะไรอ่ะ เหลือแต่ชีวิตกับลมหายใจที่จะให้อ่ะ ยอมทุกอย่างกับให้ปัญหามันจบ แล้วมาเริ่มต้นด้วยความรักกันน่ะ คือ เหนื่อยอะค่ะ เหนื่อยเหนื่อย ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะเป็นความลุ่มหลง มัวเมาเพียงชั่วครั้งชั่วคราวก็ได้ ที่ที่คุณกับเขามีด้วยกันนะคะ ลองให้เวลาตัวเอง ลองให้เวลาเขาในการตัดสินใจดู เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของคนสองคน แต่มันมีเรื่องที่ใครหลายๆคนเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์พวกนี้ นะคะ บางครั้งการที่เราอะ มีปัญหากันสองคนแล้วมีคนอื่นคอยเข้ามาแทรก มันทำให้ปัญหาบานปลายไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ที่ปัญหามันบานปลายไปเรื่อยๆ คุณกับเขาก็ไม่สามารถที่จะ เข้ามาคุยเข้ามาเคลียร์กันได้อีกอะ เพราะว่าคุยเคลียร์กัน ทีแรกก็เข้าใจอยู่หรอก เดี๋ยวพอคนนู้นพูดทีคนนี้พูดซ้ำ คุณกับเขาก็มีปัญหากันเหมือนเดิมนะคะ ถ้ามีปัญหากันก็ยังไม่ต้องเคลียร์นะ รอให้อารมณ์เย็นก่อน รอให้สิ่งที่คุณจะพูด หรือคุณที่สิ่งที่คุณจะตัดสินใจมันชัดเจนก่อน แล้วคุณก็คุยกันแก้ไขปัญหาตรงนั้น รักก็บอกว่ารัก เลิกก็บอกว่าเลิก อย่ามาคลุมเครือ อย่ามา อ้างเหตุผลร้อยแปดเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้คงอยู่นะคะ ถ้าคิดจะตัดจะเลิกก็ เอาให้ชัดๆ เอาให้มันแน่ๆ เพราะไม่งั้นมันจะยืดเยื้อสองปีสามปี จากความรักมันจะกลายเป็นความแค้น จากความแค้นมันก็จะเพิ่มเลเวล ไปเป็นอย่างอื่นอีกมากมายก่ายกองนะคะ คนเราเกิดมามันมีเรื่องอะไรมากมายที่จะต้องทำ มีคนมากมายที่เข้ามาในชีวิตเราแล้วก็ออกไปจากชีวิตเรา ถ้าเขาอยากไปก็ปล่อยให้เขาไปอย่ายื้อไว้ นะคะ ถ้าคุณมีความรับผิดชอบอะไรบางอย่างร่วมกันก็เคลียร์กันให้จบ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณต้องแมนพอที่จะ ยอมรับผิด ยอมรับแล้วก็เปิดใจให้กว้างๆ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณอย่าปล่อยให้เขาเอาเปรียบ ทางด้านความรู้สึกกับคุณนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปให้กับชาวธาตุลมนะว่าไพ่อยากจะให้คุณทำอย่างไร ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ขอสามใบ ขอไพ่สรุปให้กับชาวธาตุลมค่ะ อืม ไพ่ออกมาบอกว่าเหมือนเดิมเลย นิ่ง ความนิ่ง ความเงียบนะคะ แล้วก็เลือกในสิ่งที่ถูกต้อง ตัดสินปัญหาตรงนั้นด้วยความเด็ดขาด คุณต้องมีความมั่นใจในตัวเอง หนึ่งดาบนะคะ ต้องมีความมั่นใจในตัวเอง ต้องนิ่ง ต้องเงียบ นอนทับ คือพักอะ สี่ดาบ นิ่งไปก่อน เงียบไปก่อน พักไปก่อน มีทางเลือกก็เลือกไป ไม่มีทางเลือกก็ไม่ต้องเลือกนะคะ ถ้าอยากให้คุณมีสติ คุณจงใช้ความนิ่งของคุณ บางคนนะคะ ก็ไม่รู้อะ คือเหมือนมีทุกข์อะ แต่ไม่รู้ว่าตัวเองทุกข์ เล่ไปถามหาคนนั้น เล่ไปถามหาคนนี้ เล่ไปปรึกษาคนนั้น เล่ไปปรึกษาคนนี้ คนนู้นบอกอย่างหนึ่ง คนนี้บอกอีกอย่างหนึ่ง คุณก็มีความมั่นใจดีหรอก พอคุณกลับมาอยู่บ้านคุณก็หมดความมั่นใจ เพราะคอยแต่คิดแต่เรื่องเดิมๆ ให้คุณเปลี่ยนตัวเองนะคะ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนตัวเองสถานการณ์ต่างๆ มันก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะ แล้ววิธีจะเปลี่ยนตัวเองได้ก็คือมีสติ อยู่กับลมหายใจ ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ ฟังธรรมอะไรก็ได้ที่มันเป็นกุศล อย่าไปคิดอกุศล ฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ คือทำไมจะทำไม่ได้ล่ะคะ คุณก็ฝึกอะค่ะ ฝึก เหมือนเด็กที่หัดฝึกเดินอะ เขาล้มไปครั้งหนึ่ง เขาก็ลุกขึ้นมาใหม่ เขาล้มขึ้นมา เขาลุกขึ้นมาใหม่ เขาทำอย่างนี้เรื่อยๆ จนเขาต้องยืนได้ คุณก็เหมือนกันค่ะ คุณบอกทำไม่ได้ คุณต้องฝึกค่ะ ดูลมหายใจ ฟังธรรมะเยอะๆ ถ้าไม่รู้จะทำฟังธรรมะอะไรก็ฟังปฏิจจสมุปบาทหรือพุทธวจนะนะคะ ฟัง ฟังเพื่อให้เกิดปัญญา ฟังเพื่อให้หูของคุณได้เสพพบธรรมะตรงนั้น แล้วคุณจะมีไอเดีย คุณจะได้เห็นแสงสว่าง คุณจะได้คือเปลี่ยนอารมณ์ไปตรงนั้นนะคะ อย่าไป อย่างน้อยคุณก็เกาะอารมณ์กุศลไว้ ไม่ได้เป็นอารมณ์อกุศลนะคะ ใครไม่รู้ก็เข้า YouTube พิมพ์คำว่าพุทธวจนะ ฟังบทไหนก็ได้ค่ะ ฟังไปเถอะค่ะ เหมือนคุณเปิดวิทยุทิ้งไว้นะคะ แล้วมันก็ จะซึมซับเข้าไปในหูของคุณเอง แล้วคุณก็จะไม่เหงา คุณไม่ต้องไปถามหาคนนั้นคนนี้ ไปอยู่กับคนนั้นคนนี้ ไปเที่ยวหาตรงนั้นตรงนี้ เพื่อที่จะให้ตัวเองวุ่นวายไปซะเปล่าๆนะคะ หยุดอยู่กับที่แล้วฟังธรรมะ เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนอารมณ์ของคุณ แล้วเหตุการณ์ต่างๆมันจะดีขึ้น เอาละค่ะ ยังไงแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวธาตุลมนะคะ ผ่านพ้นเรื่องราวปัญหาต่างๆที่อยู่บนโลกใบนี้ไว้ให้ได้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ